สวัสดีค่ะ มาพบกับบีนอีกแล้วนะคะ ในช่อง YouTube Angel Guide by Bean นะคะ วันนี้บีนจะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ที่มักจะมีคำถามกันว่า หนูจะให้อภัยคนที่เขาทำร้ายเราได้ยังไง บีนจะมีเทคนิคในการคิดที่ทำให้เพื่อนๆรู้สึกสบายใจขึ้น ในการที่จะให้ใครให้อภัยใครสักคน เพราะว่า อืม เวลาที่คุณอ่ะ ไม่ได้ให้อภัยใครบางคนอ่ะ มันจะเหมือนทำให้คุณอ่ะ แบก แบกความหลังจากอดีตอันทุกข์ใจอยู่บนหลังบนบ่าเสมอ แล้วมันทำให้เราเนี่ยแหละ ไม่มีความสุขเองและทำให้เราทุกข์ใจเอง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะ การให้อภัยอ่ะ มันก็คือทำเพื่อตัวเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นเมย์จะมาบอกเทคนิควิธีคิดที่จะทำให้คุณสามารถให้อภัยคนที่มาทำร้ายคุณได้ เช่น อาจจะนอกใจ มีเมียน้อย หรืออาจจะแบบ เออทรยศหักหลังคุณ บีนอาจจะคิดอย่างนี้เสมอเลยนะ บีนมักจะคิดว่าไม่มีใครอ่ะที่อยากจะทำไม่ดีเนาะ คือไม่มีใครหรอกที่อยากจะทำให้อีกคนนึงเกลียดอ่ะ ไม่อยากทำไม่ดีกับอีกคนนึง แต่ทุกอย่างอ่ะที่มันเกิดขึ้นอ่ะก็เพราะว่าเขาอ่ะคิดได้แค่นี้นะความรู้หรือประสบการณ์ที่เขาได้รับรู้มาในอดีต จากที่พ่อแม่สอนมาหรือจากที่ครูสอน หรือจากคนรอบข้างอ่ะ แล้วเขาอ่ะสามารถรับรู้และสามารถ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการกระทำอันณตอนนั้นที่เขาทำอ่ะ ตอนนั้นคือเขาว่าเก่งและดีที่สุดแล้ว เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำตอนนั้นที่เขาเลือกทำอ่ะ มันดีที่สุดแล้วสำหรับตัวเขา เพราะฉะนั้นไม่มีใครอยากทำไม่ดีกับคนอื่นหรอก เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาโดนสอนมา มันอาจจะต่างกับที่เรามอง คือสองคนอ่ะมองไม่เหมือนกัน เราอาจจะมองว่าเขาทำร้ายเรา แต่เขาคิดว่าเขาอะทำดีที่สุดแล้วในตอนนั้น ตอนที่เขามีคนอื่น เพราะว่าเขาคิดว่าไอ้สิ่งนั้นนะคือสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขมากที่สุดแล้ว หรือว่าการที่เขาหายหนีไป ไม่ยอมคุยกับเรา ก็เพราะว่าอาจจะโดนสอนมาว่าถ้าพูดไป เอ่อ สองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง คือมันโดนสอนไม่เหมือนกันอย่างขณะที่อีกฝั่งนึงอาจจะโดนสอนว่าต้องสื่อสารนะ คือสองคนน่ะมีความคิดไม่เหมือนกัน แล้วเราก็เลยมองว่าไม่มีใครอยากให้ทำร้ายใคร ไม่อยากทำให้อีกคนนึงรู้สึกไม่ดีหรอก ทุกคนอยากให้ทุกคนรู้สึก เอ่อ คนอื่นน่ะรู้สึกดีกับตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือการให้อภัย เรามองว่าแค่มองไม่ต้องไปเข้าใจอีกฝั่งนึงก็ได้ เราแค่มองว่าเออเขาทำดีที่สุดแล้วแหละ เราก็ให้อภัยได้เลย และอันนั้นน่ะมันจะทำให้เราสุขใจเอง เพราะฉะนั้นการให้อภัยก็ไม่ได้เพื่ออีกคนนึงหรอก มันก็ทำเพื่อตัวเราเองนี่แหละ ทำให้เราสุขใจเอง อันนี้คือสิ่งที่บินอยากจะมาแชร์สั้นๆนะคะ เทคนิคในการที่เพื่อนจะให้อภัยใครสักคนจะทำยังไง ก็เพื่อให้ตัวเองอ่ะไม่แบกของหนักอยู่บนหลัง เพราะว่าถ้าเกิดคุณจะเดินต่อไปในอนาคต คุณอยากจะก้าวไปแบบสูงๆ อยากประสบความสำเร็จในชีวิต อยากมีความสุขอ่ะ การที่คุณแบกอดีตมันจะทำให้คุณอ่ะ ไม่มีความสุขอะเนาะความสุขมันจะน้อยลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณให้อภัยใครได้ก็ให้อภัยไปเถอะค่ะ ก็วันนี้จะฝากสั้นๆแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะบีก็จะมีสาระดีๆเสมอ มาบอกกับเพื่อนๆในช่อง YouTube Angel Guide by Bean นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ